สี่ปีหลังจากเหตุการณ์เรื่อง Train to Busan ตอนนี้ซอมบี้ได้ระบาดไปทั่วทั้งเกาหลีแล้ว พวกเขาได้รับภารกิจบางอย่างให้ไปเยือนแดนซอมบี้อีกครั้ง Peninsula ฝ่านรกซอมบี้คลั่ง สวัสดีครับผม Tubevie ก่อนที่จะไปฟัง spoil ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้นเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ จองซอกทหารหนุ่มพระเอกของเรื่อง เขากำลังขับรถพาพี่สาว หลานชาย และซูมินพี่เขย ไปยังเรืออพยพข้ามประเทศ ระหว่างทางนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งขอขึ้นรถไปท่าเรือด้วย โดยชายคนนี้บอกว่าตัวเองมีลูกและมีเมียอยู่ด้วย จองซอกที่เห็นว่าชายคนนี้มีแผลบาดเจ็บคล้ายโดนกัดมา เขาจึงรีบขับผ่านไป แต่ด้านหน้านั้นก็มีเมียของชายคนนี้อุ้มลูกมาด้วย เธอก็บอกว่าถ้าไม่พาพวกเธอไปก็ได้โปรดเอาลูกสาวเธอไปด้วย แต่จองซอกก็ใจแข็งขับรถหนีออกมา ไม่นานพวกจองซอกก็ได้มาถึงท่าเรือและได้ขึ้นเรืออพยพในที่สุด แต่ระหว่างอยู่บนเรือนั้นก็มีทหารมาแจ้งกับจองซอกว่าจุดหมายของเรือถูกเปลี่ยนจากญี่ปุ่นไปฮ่องกง จองซอกจึงขึ้นไปชั้นบนเพื่อคุยกับทหารต่างประเทศที่ช่วยพวกเขามา ด้านชูมินพี่เขยก็ไปยืนรอรับถุงยังชีพ ทำให้ตอนนี้พี่สาวและหลานชายของจองซอกอยู่ห้องโดยสารชั้นล่างสองคน ในตอนนั้นในห้องนี้ก็ได้มีชายคนหนึ่งกำลังกลายเป็นซอมบี้ทำให้ทั้งห้องเกิดความวุ่นวายอลหม่าน ด้านจองซอกที่กำลังพูดคุยกับทหารต่างประเทศอยู่นั้น ก็มีทหารนายหนึ่งมาแจ้งว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ห้องโดยสารชั้นล่าง จองซอกจึงรีบลงไปชั้นล่าง แต่ก่อนที่เขาจะเข้าไปห้องโดยสารนั้น เขาก็ได้จัดการซอมบี้ต้นเหตุก่อน เมื่อจองซอกเข้าไปในห้อง เขาก็ได้พบกับผู้คนภายในห้องที่ได้โดนกัดและกำลังจะกลายเป็นซอมบี้ จองซอกเดินจนไปเจอพี่สาวที่กำลังร้องไห้กอดลูกชายตัวเองที่โดนกัดอยู่ จองซอกที่เห็นว่าคนในห้องกำลังจะกลายเป็นซอมบี้ก็เลยรีบดึงพี่สาวออกมา แต่ด้วยความรักของพี่สาวที่มีต่อลูกทำให้เธอไม่ยอมไปไหน จนสุดท้ายจองซอกต้องตัดสินใจทิ้งเธอไว้ในห้องนั้น แล้วปิดประตูล็อกไม่ให้ซอมบี้ออกมา ชูมินที่วิ่งมาเห็นพอดี ก็พยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยเมียกับลูกตัวเอง แต่จองซอกก็ห้ามไม่ให้ไป แล้วพวกทหารก็ได้มาจัดการเคลียร์ห้องที่เต็มไปด้วยซอมบี้นี้ จากเหตุการณ์เรืออพยพลำนี้มีซอมบี้เล็ดลอดขึ้นมาบนเรือทำให้ทุกประเทศไม่รับผู้ลี้ภัยจากเกาหลีอีกเลย นับหลังจากลำที่จองซอกได้นั่งมา และก็สี่ปีแล้วที่เชื้อนรกได้ยึดครองประเทศเกาหลี ปัจจุบันที่ฮ่องกงจองซอกที่ได้ใช้ชีวิตเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ที่นี่เขาก็ได้โดนพวกมาเฟียเจ้าถิ่นตามให้ไปพบหัวหน้าตัวเองเมื่อไปถึงเขาก็ได้พบกับชูมินอยู่ที่นั่นด้วยหัวหน้ามาเฟียก็เดินมาบอกเหตุผลที่ตามพวกจองซอกมาโดยเขาบอกว่าจะจ้างให้พวกจองซอกกลับไปที่เกาหลีเพื่อไปขับเอารถขนเงินที่แก๊งตัวเองได้จอดทิ้งไว้กลางกรุงโซลขับกลับมายังที่นี่และหัวหน้ามาเฟียจะให้ส่วนแบ่งครึ่งต่อครึ่งจากเงินทั้งหมด ยี่สิบ ล้านดอลลาร์โดยบอกให้พวกจองซอกปฏิบัติงานในตอนกลางคืนเพราะซอมบี้จะมองไม่เห็นในเวลานั้นจองซอกจึงเอาเรื่องนี้กลับไปคิดแม้ตัวเขาจะไม่อยากทำงานนี้ก็ตามแต่ชูมินนั้นกลับอยากที่จะทำงานนี้ทำให้จองซอกต่อว่าชูมินเรื่องที่เขายังอยากจะกลับไปที่นั่นชูมินก็เลยบอกกับจองซอกว่านายอยากอยู่ที่นี่แล้วถูกคนที่นี่ปฏิบัติแบบขยะเหรอนายน่าจะปล่อยให้ฉันตายพร้อมกับเมียและลูกนะจองซอกก็เลยสวนกลับไปว่าถ้าเขาปล่อยให้ชูมินวิ่งเข้าไปตายในห้องนั้นซอมบี้ก็จะออกมาฆ่าคนบนเรือจนหมดซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากสำหรับจองซอกชูมินก็พูดว่าตัดสินใจยากลำบากเหรอแกได้พยายามแล้วหรือยังจองซอกแกก็ทรมานเหมือนกันแต่แกแค่ยอมแพ้จากนั้นชูมินก็ขอตัวกลับแต่ตอนนั้นก็มีคนฮ่องกงตะโกนด่าตะโกนเหยียดพวกจองซอกที่เป็นคนเกาหลีต้นกำเนิดเชื้อซอมบี้และนั่นก็ทำให้จองซอกคิดได้ว่าเขาควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้สักทีแล้วจองซอกก็ตกลงที่จะทำงานนี้พวกจองซอกก็เดินทางไปเกาหลีด้วยเรือของพวกมาเฟียฮ่องกงโดยมีป้าเกาหลีกับชายเกาหลีร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ด้วยพวกมาเฟียก็ได้แจกโทรศัพท์ดาวเทียมให้พวกจองซอกเพื่อจะเอาไว้ใช้โทรหาพวกมาเฟียหลังจากที่ได้รถขนเงินแล้วพวกมาเฟียก็จะเอาเรือมารับที่ท่าเรือจากนั้นพวกจองซอกก็เดินทางมาถึงเกาหลีและก็ได้ต่อสายตรงรถแถวนั้นขับเข้าไปในเมืองขับไปจนเจอรถที่เหมือนกับรถเป้าหมายจองซอกก็ได้ลงไปดูทะเบียนรถแต่ก็ปรากฏว่าก็ไม่ใช่รถที่พวกเขาตามหาเขาเดินจนไปเจอกระจกทึบที่ด้านในมีเสียงบางอย่างเมื่อแสงจันทร์ส่องไปที่กระจกเขาก็พบฝูงซอมบี้อัดแน่นกันอยู่ในนั้นต่อมาพวกเขาก็ขับไปอีกจุดและสุดท้ายพวกเขาก็พบรถขนเงินที่ตามหาจริงๆชูมินก็เดินไปที่ด้านหน้ารถเขาก็เห็นศพคนขับที่ตายคาเบาะนั่งอยู่ชูมินก็เลยจะเอาศพออกมาจากตรงนั้นแต่ปรากฏว่าศพกลับฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้และพยายามจะกัดชูมินแต่ก่อนที่จองซอกจะเข้ามาช่วยไว้ทันนั้นแขนของชูมินก็ไปโดนแตรรถทำให้ฝูงซอมบี้จากที่อื่นวิ่งตรงมายังที่พวกเขาอยู่จองซอกจึงให้คนอื่นถอยรถกลับไปก่อนแล้วเขาจะยิงสกัดซอมบี้ให้จากนั้นจองซอกก็รีบวิ่งขึ้นรถและทุกอย่างก็ดูผ่านไปอย่างราบรื่นระหว่างที่พวกจองซอกกำลังดีใจที่จะได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วอยู่ๆตอนนั้นก็มีใครบางคนยิงพลุมาใส่ที่รถพวกจองซอกและนั่นก็ทำให้ฝูงซอมบี้ที่มองเห็นเฉพาะที่ที่มีแสงก็แห่กันมาที่รถของพวกเขา จนทำให้รถที่ชูมินนั่งเกิดเสียหลักชนและก็ทำให้รถขนเงินชนตามไปด้วยจนทำให้ตัวของจองซอกกระเด็นออกมานอกรถคนเดียวฝูงซอมบี้ก็ได้แห่กันมาที่รถและตรงนั้นก็มีชูมินที่รอดอยู่คนเดียวเขาก็ได้วิ่งไปหลบข้างในตู้รถขนเงินจองซอกที่คิดว่าทุกคนตายหมดแล้วก็เลยวิ่งหนีแต่อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมาปาดหน้าเขาและชวนให้เขาขึ้นรถจองซอกก็รีบขึ้นทันทีเธอคนขับมีชื่อว่าจุนอีและมีน้องสาวที่นั่งมาด้วยชื่อยูจินจุนอีก็ขับรถแบบสุดมากนะครับแบบดิฟซ้ายดิฟขวาจนตัวของจองซอกกระเด็นไปมาในรถเธอขับจนไปจอดที่อุโมงค์รถพอหันมาอีกทีอ้าวจองซอกสลบไปแล้วจูอีก็ส่องกล้องอินฟราเรดไปที่มืดและเธอก็เห็นว่าฝูงซอมบี้ตันทางข้างหน้าอยู่ซึ่งจุนอีก็ขับฝ่าไปไม่ได้แน่ๆยูจินก็เลยใช้รถบังคับของเล่นที่ติดไฟพร้อมแบบจัดเต็มออกไปล่อฝูงซอมบี้ให้วิ่งตามรถที่เธอบังคับซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างมากแล้วจุนอีก็ขับรถผ่านอย่างสบายแล้วจองซอกก็ได้สติฟื้นขึ้นมาในที่กบดานสักที่เขาก็ได้พบชายแก่ที่ดูสติไม่ค่อยดีและก็ชอบคิดว่าตัวเองเป็นทหารตลอดเวลาปู่แกก็ถามพวกจุนอีว่าได้หาถ่านกลับมาด้วยไหมเพราะปู่จะเอาไปติดต่อพันตีเจนทหารที่ปู่รู้จักแต่ยูจินก็ไม่ได้เอาถ่านกลับมาและก็ไม่ได้เชื่อคำพูดปู่สักเท่าไหร่ตอนนั้นมินจุงก็เดินมาซึ่งมินจุงเป็นแม่ของจุนอีกับยูจินนะครับส่วนปู่ก็ไม่ได้เป็นญาติกับทั้งสามคนนะครับเป็นแค่ผู้รอดชีวิตด้วยกันแค่นั้นพอจองซอกเห็นมินจุงเขาก็จำได้ทันทีเลยว่าเธอคือผู้หญิงตอนต้นเรื่องที่มาขอเขาขึ้นรถไปด้วยแต่เขากลับไม่ช่วยเธอแต่มินจุงก็จำจองซอกไม่ได้นะครับมินจุงก็ได้ให้ถ่านกับปู่ปู่แกก็เอาไปใส่วิทยุสื่อสารและก็พูดเพ้อกับวิทยุเหมือนสนุกคนเดียวไปเรื่อยแถมแกยังลืมเปิดเครื่องก่อนพูดด้วยสิครับด้านรถขนเงินที่ชูมินแอบอยู่ตอนนั้นก็มีรถติดเครื่องเสียงออกมาล่อฝูงซอมบี้ให้ออกไปจากตรงนั้นไม่นานคนบางกลุ่มก็ได้มาที่รถขนเงินและก็ขับมันไปยังฐานที่มั่นของคนบางกลุ่มฮวังหนึ่งในผู้นำของกลุ่มที่นี่เขาเป็นคนนำปฏิบัติการขโมยรถขนเงินคันนี้ซึ่งพวกฮวังก็ไม่รู้นะครับว่าในตู้รถคันนี้มีอะไรอยู่พวกเขาคิดแต่เพียงว่ามันคือรถขนอาหารคิมเขาเป็นคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นโดยเขามีหน้าที่ดูแลและจัดการเสบียงของที่นี่ตอนนั้นคนกลุ่มนี้ก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากตู้ท้ายรถเมื่อพวกเขาเปิดออกมาก็เจอกับชูมินฮวังเลยสั่งให้ลูกน้องพาชูมินไปที่สังเวียนเมื่อทุกคนไปหมดแล้วคิมก็ได้เดินไปดูของที่หลังรถและเขาก็พบเงินจำนวนมากเขาเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกโซหัวหน้าอีกคนที่เขารับใช้อยู่โซก็แปลกใจเพราะที่นี่เงินเหมือนไม่มีค่าอะไรอยู่แล้วโซก็เลยเดินไปดูที่ตู้หลังรถและเขาก็พบโทรศัพท์ดาวเทียมตกอยู่โซก็เลยลองใช้มันโทรดูแล้วพวกมาเฟียก็รับสายโซก็ได้ถามพวกมาเฟียจนรู้ว่าเขาก็แค่เอาเงินไปส่งที่ท่าเรือจากนั้นเขาจะได้ออกไปจากนรกแห่งนี้ด้วยด้านจองซอกที่กำลังคุยกับมินจุงอยู่นั้นเธอก็ได้ถามจองซอกว่าเขาได้เป็นคนในหน่วยหก หนึ่งสาม หรือเปล่า จองซอกก็ปฏิเสธและบอกว่าตัวเองเพิ่งมาจากฮ่องกงและเขาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่ทำให้เขามาที่นี่ จองซอกก็ได้ถามว่าพวกหกหนึ่งสามคือใครมินจุงก็ได้อธิบายว่าพวกคนกลุ่มนี้เคยเป็นหน่วยทหารที่ถูกส่งมาช่วยเหลือพลเรือนที่ติดอยู่ที่นี่แต่เมื่อพวกเขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกลับไปหาทางการแต่ก็ไม่เคยได้รับคำตอบกลับมาเลยนั่นทำให้พวกเขาทิ้งทุกอย่างและเริ่มทำแต่เรื่องบ้าๆซึ่งพวกมินจุงก็เคยอยู่กับพวกเขาตอนแรกๆก่อนที่จะทนไม่ไหวหนีออกมากลับมาที่ด้านของชูมินที่ตอนนี้ถูกจับพ่นสเปรย์ใส่เป็นตัวเลขจากนั้นเขาก็ถูกโยนไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ซึ่งในตู้นี้ก็มีหลายคนที่ถูกทำเช่นเดียวกับเขาเหมือนกันตอนนั้นกรงประตูก็เปิดออกผู้คนก็พากันเดินออกจากตู้เมื่อชูมินเดินออกตามมาเขาก็พบว่าที่นี่เหมือนกับลานประลองอะไรสักอย่างฮาวังก็ยืนขึ้นพร้อมกับกดปุ่มสวิตช์สีเขียวบางอย่างแล้วเวลาก็เริ่มนับถอยหลังหนึ่งร้อยยี่สิบวิพร้อมกับประตูที่ถูกเปิดออกซอมบี้หลายตัวก็พากันวิ่งออกมาจากเงามืดนั้นวิ่งเข้ามากัดพวกชูมินอย่างหิวโหยชูมินและคนอื่นๆที่ไม่มีทางหนีก็ต้องคอยผลักต้องคอยหลบซอมบี้ให้พ้นตัวเมื่อเวลานับถอยหลังจนเหลือศูนย์ก็ได้มีคนของกลุ่มหกหนึ่งสามใส่ชุดติดไฟจัดเต็มพร้อมด้วยเพลงเสียงดังออกมาล่อฝูงซอมบี้ให้กลับไปที่ขังที่เดิมจากนั้นพวกชูมินก็กลับไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้เดิมและรางวัลที่พวกหกหนึ่งสามให้แก่ผู้รอดชีวิตก็เป็นเพียงแค่มาม่าไม่กี่ซองเท่านั้นด้านโซกับคิมก็ได้คุยกันว่าพวกเขาจะไปที่ท่าเรือพร้อมกับรถขนเงินโดยจะทิ้งทุกคนในกลุ่มเอาไว้ที่นี่โซก็เลยคิดแผนการบางอย่างเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากคนอื่นๆกลับมาที่ด้านของจองซอกจองซอกก็ได้ตกลงกับพวกมินจุงว่าตอนพระอาทิตย์ตกจะบุกไปชิงรถขนเงินที่ฐานพวกหกหนึ่งสามจากนั้นก็จะขับรถขนเงินไปที่ท่าเรือแล้วโทรให้พวกมาเฟียมารับแต่ปู่ก็บอกไม่ให้ไปไหนเพราะเจนกำลังมาช่วยที่นี่จุนอีก็เลยบอกกับปู่ว่าถ้าปู่สนิทกับพันตรีเจนอะไรที่ปู่ว่าจริงก็ให้เธอเปลี่ยนมารับที่ท่าเรือแทนสิปู่ก็บอกว่างั้นได้เลยต่อมาจองซอกก็ไปสารภาพความผิดที่อยู่ในใจมาตลอดกับมินจุงเรื่องที่เขาเคยเจอครอบครัวมินจุงขอขึ้นรถไปท่าเรือเมื่อสี่ปีก่อนแต่เขากลับปฏิเสธไม่ใยดีอะไรเลยมินจุงก็พูดว่ามาบอกอะไรตอนนี้วันนั้นมีรถตั้งสามสิบเอ็ดคันที่ขับผ่านพวกเราไปแต่คุณเป็นหนี้ลูกสาวฉันนะเมื่อถึงเวลาพวกจองซอกก็ขับรถไปใกล้ๆที่ฐานของพวกหกสามหนึ่งโดยให้ปู่จุนอีและยูจินคอยอยู่ที่รถส่วนจองซอกกับมินจุงจะบุกเข้าไปเองโดยทั้งสองแอบไปทางลับที่มินจุงรู้จักด้านโซ ก็ได้ประกาศกับทุกคนในกลุ่มว่ารถบรรทุกเมื่อคืนที่ฮวังไปปล้นมามีอาหารมากมายให้กินตลอดทั้งเดือนเขาเลยจะให้ทุกคนฉลองในนี้กันทั้งคืนไปเลยด้านพวกจองซอกก็ได้แอบเข้ามาจนเจอรถขนเงินแล้วแต่พวกเขาก็หาโทรศัพท์ดาวเทียมที่ใช้การได้ไม่เจอตอนนั้นคิมก็ได้เดินมาที่รถมินจุงเลยใช้ปืนขู่ให้เขาบอกว่าโทรศัพท์ดาวเทียมอยู่กับใครคิมก็บอกว่าอยู่กับโซด้านในจองซอกเลยจะเป็นคนเข้าไปหาเองไม่นานโซก็เดินมาที่รถเมื่อเขาเห็นมินจุงก็พยายามจะหนีแต่ก็หนีไปไม่รอดและสุดท้ายก็โดนชิงโทรศัพท์ดาวเทียมมาจนได้ด้านในสนามประลองนั้นชูมินก็ต้องลงสนามอีกครั้งแต่ครั้งนี้จองซอกได้มาช่วยเขาไว้ก่อนโดยจองซอกได้โยนระเบิดควันแล้วยิงให้ควันปิดบังพวกเขาจากซอมบี้และพวกฮวังจากนั้นจองซอกก็ยิงพลุเพื่อล่อความสนใจให้ซอมบี้ออกไปด้านนอกก่อนแล้วเขาจึงตามหลังไประหว่างกำลังหนีอยู่นั้นก็มีซอมบี้หลายตัวเข้ามาขัดขวางจนทำให้จองซอกทำปืนหล่นระหว่างที่จองซอกกำลังยื้อยุดฉุดกระชากกับซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่พวกหกหนึ่งสามก็กำลังจะเดินมาหาที่พวกเขาแล้วทำให้ชูมินรวบรวมความกล้าเข้าไปหยิบปืนที่ตกอยู่มายิงพวกหกสามหนึ่งแล้วชูมินก็โยนปืนให้จองซอกจัดการต่อแต่ฮวังที่แอบซ่อนอยู่ก็ได้ยิงชูมินจนเขาเสียชีวิตต่อหน้าจองซอกจองซอกก็ได้แต่ช็อกเขาโกรธมากจนไล่ฆ่าพวกหกสามหนึ่งที่อยู่ต่อหน้าจนหมดตอนนั้นมินจุงก็ได้ขับรถขนเงินมารับจองซอกหนีออกไปแล้วพวกหกสามหนึ่งที่เหลืออยู่ก็ขับรถตามพวกจองซอกไปโดยมีโซที่ได้ฆ่าคิมไปแล้วก่อนหน้าก็แอบขับรถตามไปด้วยจากนั้นก็เปิดฉากขับรถไล่ล่าจนในที่สุดรถของพวกหกหนึ่งสามก็เหลือแค่คันเดียวคือคันของฮวังจองซอกที่ขับนำรถของฮวังอยู่ก็ได้ยิงกระจกทึบที่เขาเคยเห็นตอนต้นเรื่องยิงจนกระจกร้าวเมื่อรถฮวังขับตามมากระจกก็แตกพอดีพร้อมกับฝูงซอมบี้จำนวนมากที่ตกลงมาจนทำให้รถฮวังไปไหนไม่ได้แล้วสุดท้ายเขาก็โดนซอมบี้ลุมกัดตายพวกจองซอกที่กำลังจะขับรถไปถึงท่าเรือก็ได้โทรหาพวกมาเฟียฮ่องกงให้มารับตอนนั้นโซก็ได้ขับรถมาชนรถพวกจุนอีแล้วโซก็ไปเอาตัวจุนอีลงมาจากรถเพื่อมาเป็นตัวประกันและเขาก็ได้ให้พวกจองซอกทิ้งปืนยูจินที่แอบอยู่ก็ได้โอกาสใช้รถบังคับล่อความสนใจโซจุนอีก็ใช้จังหวะนั้นดิ้นหลุดออกมาโซก็ได้หันปืนจะมายิงยูจินปู่เลยเสียสละเอาตัวรับกระสุนแทนส่วนมินจุงก็โดนโซยิงขาแล้วเขาก็ใช้จังหวะนี้หนีขึ้นรถขนเงินแล้วขับมันไปยังเรือของพวกมาเฟียโดยระหว่างทางก็มีซอมบี้วิ่งตามมาเป็นระยะเมื่อโซมาถึงเรือได้มาเฟียฮ่องกงก็ดูจะเป็นมิตรก่อนที่มาเฟียจะใช้ปืนยิงใส่โซ ซึ่งที่ยิงเพราะยังไงพวกมาเฟียก็ทรยศคนที่นำเงินมาได้อยู่ดีนะครับโซในสภาพใกล้ตายก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายถอยรถจนรถห้อยออกมาจากเรือและตอนนั้นฝูงซอมบี้ก็แห่กันเข้ามาในเรือจนได้ด้านพวกจองซอกที่ตอนนี้ปู่ได้จากไปแล้วทุกอย่างก็ดูสิ้นหวังไม่มีทางออกแต่ตอนนั้นก็มีฮอลำหนึ่งบินมาแถวท่าเรือทุกคนก็รู้เลยว่าเรื่องที่ปู่พูดว่าจะมีคนมาช่วยมันเป็นเรื่องจริงมินจุงก็บอกให้ลูกๆวิ่งไปหาฮอและจุดพลุไปด้วยมินจุงในสภาพขาข้างหนึ่งเจ็บก็ได้บอกกับจองซอกว่าไม่ว่ายังไงก็ให้เอาลูกสาวเธอไปก่อนแล้วจองซอกก็วิ่งตามพวกจุนอีไปมินจุงก็ได้บอกลาปู่ทั้งน้ำตาจองซอกก็รีบวิ่งพาลูกๆของมินจุงไปถึงฮอให้เร็วที่สุดโดยมินจุงที่เจ็บขาอยู่ก็วิ่งตามหลังอย่างทุลักทุเลระหว่างทางก็มีซอมบี้วิ่งตามพวกจองซอกมากมายมินจุงก็ได้ยืนหยุดยิงสกัดจากด้านหลังให้แล้วเธอก็ตัดสินใจเสียสละเข้าไปในรถคันหนึ่งพร้อมบีบแตรรถเรียกให้ฝูงซอมบี้มากูกันที่รถเธอด้านพวกจองซอกก็มาถึงฮอได้สำเร็จและฮอลำนี้ก็คือทหารจากสหประชาชาติเจนพันตีที่ปู่เคยพูดถึงก็เป็นคนมารับพวกจองซอกจุนอีกับยูจินก็ร้องไห้และขอร้องให้ไปช่วยแม่เธอก่อนแต่เจนก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้วจุนอีก็เลยหยิบปืนมาขู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจยากแบบนี้จองซอกก็นึกถึงคำพูดของชูมินที่เคยพูดกับเขาว่าตัดสินใจยากเหรอแกได้พยายามแล้วหรือยังจองซอกแกก็ทรมานเหมือนกันแต่แกแค่ยอมแพ้แค่นั้นจองซอกตัดสินใจวิ่งไปพร้อมยิงปืนขึ้นฟ้าเรียกความสนใจซอมบี้มินจุงที่ได้ยินเสียงลูกเรียกตัวเองก็ฮึดสู้ยิงเคลียร์ทางซอมบี้ที่ตันประตูแล้วรีบวิ่งออกมาโดยมีจองซอกยิงช่วยฝูงซอมบี้ก็วิ่งแห่กันมาจองซอกก็เลยปิดประตูรถมาการพวกซอมบี้ไว้แล้วมินจุงก็วิ่งไปกอดลูกทั้งน้ำตาจากนั้นพวกจองซอกก็รีบขึ้นฮอพวกเขาก็สามารถหนีออกมาจากแดนซอมบี้ได้อย่างปลอดภัยแล้วหนังก็จบลงสำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ ห้าจุดเจ็ด คะแนนครับส่วนทางช่อง Tubevie ขอให้คะแนนไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ ครับเป็นภาคต่อที่สนุกตื่นเต้นส่วนตัวแล้วชอบพอๆกับภาคหนึ่งเลยครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ